สวัสดีครับพบกับผมช่อง TOEY FAST ริมคลองเรสซิ่งคลิปนี้มาเจองานกองว่างครับ ให้แม็กซี่ลุยเดี่ยวเลยนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้ ดูหน้าดูหน้ามันขับโอ้ โห ก่อนคือเง่าแท้ นี่ไหม หมอมันเง่าโพด มันซ้ำสตาร์เลยดินี่ บ่แม่นของไอ้ถังบอที่เพิ่นว่าอันก่อนเง่า บ่ โอ้ยว่าพอดีแล้ว
มันมันอัดเต็มป้ายเลย
น่าจะเมตรยี่มั้งนี่ เจอ เมสซี่ตัวตึงกับคนขับสายโหดนะครับ โอ้โห เอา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  ไป แหม มาดูฟางนะครับ ก็สวยนะครับนี่ สวยเลย เอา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  คันใหญ่ลงไม่ได้นะครับทางโคตรชันเลย ไปตั้งลำพุ่นไปเก็บตัวพุ่นก่อน
สั่งลำก่อน
ไปตั้งลำแล้วอวยเวนปากมาทางพี่
ต้องเกมนั่นนะ
<laughs> กลัวกลัวติดนะครับดูดิ ฟาง เวลากองอย่างนี้แล้วที่นี้มันแน่นนะครับ เนี่ย แน่นมาก ต้องทำอย่างนี้นะครับนี่ โอ้โหโห แม่ เอาจังสีเลยตี เดี๋ยวหอบเก็บให้แกหน่อยนะครับ โอ้ คือสิดักใส่เลยวะ แม่ ยังได้อยู่นะครับเออ ไม่ แตกแล้ว มันแน่นโพดวะ ตูดระเบิดแล้วครับ เนี่ยตึงจัดเลย อือ ตึงโพด เหยียบก้อนอีกซะเนาะ จะทำการ พัง ก้อนฟางก้อนนี้เออกองนี้นะครับ เอา ใหญ่นะครับนี่ เอา โอ้โห
เอาหลาย
นี่คือสิโหดแต่จอน ไม่มีตำอะไรตี
หวานเจี๊ยบ
ที่ห่าวเถอะวะ
นี่
ผู้สาว
โอ้ยทายอย่างเดียวเลย้
โอ ย เพียงผู้สาว
เยอะแต่ขยันเนาะ
สั้นซ้ำใดก็ลงได้
ไหนก็มาเบิ่งยังไง
ทางทางลงอย่างกับเหวนะครับผมผมไม่กล้าลงแต่ทางเรซซิ่งจัดให้ครับแม่ เอาเอา ดีนะไม่อัดฟรีถ้าอัดฟรีนี่ไม่ได้นะครับ
นี่ดีๆเนี่ยเพียง สูงควรจะกิน
แมนดอกมันเจ้าอื่นคือไม่เป็นจังซี่ เจ้าอื่นนี่ เอาเท่านี้แหละ <laughs> เอ้ย มาครับมาต่อกันเลย นอกเรื่องเยอะแล้ว เอาคือได้น้อยแท้
ยี่สี่ก่อน
แม่นว่าจอน
ยี่สาม มาถึงว่าไอ้ละ
ยี่สิบสาม ยี่สิบสามแตกหนึ่ง
พวกผม
ระแวงกับมิเตอร์นะครับสตาร์ก็ มิเตอร์ก็น็อกได้นับได้คนนับเองนะครับ ยุ่งเลย ก็ทำการสั่งใหม่อยู่นะครับมิเตอร์ของสตาร์ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากติดตามช่องเตยฟ้าริมคลองเรสซิ่งด้วยนะครับ